กที่แล้วว่าเคยเป็นเด็กเสี่ยมีเสี่ยคอยส่งเสียเลี้ยงดูมาก่อน ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับคุณบิ๊ก
จริงๆก็อาจจะไม่ได้ใช้คำว่าเสี่ยเนาะก็อาจจะใช้คำว่า
ค่ะ
ผู้มีพระคุณดีกว่าเขาเอ็นดูเราอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นผมอยู่ประมาณอายุประมาณ16
อืม
17หน่อยๆครับ
อืม
ก็มีแบบ เหมือนผู้ใหญ่ใจดีเขาก็ดูคลิปเราเขาก็เมตตาเราทีนี้เขาเห็นว่าเราเรียนหนังสืออยู่เขาก็แบบ
อ่าฮะ
ส่งเสียเลี้ยงดูเรา
ครับ
อันนี้ตั้งแต่ตอนอยู่ฟินแลนด์หรือว่ากลับมาเมืองไทย
ตอนอยู่ต่างประเทศครับอยู่ฟินแลนด์
ต่างประเทศโอ้แล้วเราเรียกว่าเขาว่าอะไรอะคะ
ก็อาจจะเรียกว่าป๊าป๊าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแล้วเขาดูแลเราแบบเฉพาะค่าเรียนอย่างเดียวไหมหรือว่าดูแลชีวิตเราหลายๆ
อือฮึ
จริงๆแล้วเขาไม่ได้อยู่ที่นู่นด้วยเขาอยู่อีกคนละประเทศครับ
หลายๆด้าน
ครับ
อ๋อ
ก็ดูแลเป็นเรื่องเงินเรื่องทรัพย์สินการส่งเสียเลี้ยงดูเงินทองการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยครับค่าใช้จ่ายด้วย
ค่ะ โอ้แล้วตอนแรกที่เขาเห็นคลิปเราอย่างเงี้ยแล้วเขาทักเรามาเราแบบเราเอ๊ะตอนแรกไหมมันเราไว้ใจได้ยังไง
ไม่ได้เอก็คิดว่า FC ทั่วไปแต่พอเขาแบบเอ้ย
อ๋อ
จะโอนเงินให้นะ
อืม
อืม
ก็ไม่คิดก็คิดว่ามาหลอกลวงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า
ค่ะ
เขาก็มาหาเราที่แบบในเมือง city ที่เราอยู่อย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ครับ
ซื้อของมาฝากเราซื้อเสื้อผ้ามาฝากเราก่อนแล้วก็เอาเงินให้เราใช้เอ๊ะเริ่มรู้สึกว่าทำไมคนนี้เขาดีกับเราจัง
ค่ะ
อ่าอ่า
ค่ะ
เขาก็แต่ว่าเขาไม่เคยมาแบบยุ่งวุ่นวายกับชีวิตเราเพียงแค่อยาก
ครับ
support อย่างเดียว
อืมเขาเคยเปย์เราเยอะสุดที่แบบเราเคยได้จากเขาเนี่ยขนาดไหนอะคะ
อ่าฮะ
จริงๆแล้วผมก็ได้กับเขามาถ้าพูดภาษาไทยก็คือน่าจะหลายล้านอยู่
อืม
นะครับเขาก็ส่งเสียเราเดือนละหลายหมื่นต่อเดือนเนาะเพราะว่าต่างประเทศมันค่าใช้จ่ายมันสูง
ค่ะ ค่ะ
อืม
มันจะเป็นนาฬิกาสร้อยทองเงินอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วพอเขาเปย์เราอย่างเงี้ยแบบมูลค่าก็หลายล้านก็แน่นอนว่าก็จะต้องมีคนสงสัยว่าที่เขาเปย์เรามันต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนกับการเปย์นี้หรือเปล่า
จริงๆตอนแรกเราก็แอบคิดอยู่ว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะต้องแลกเปลี่ยนอะไรแบบนั้นหรือเปล่า
เออ
อืม
แต่มันมีแบบนี้ด้วยคือคนที่เขารักแล้วเอ็นดูโดยที่แบบไม่ต้องการอะไรก็มี
ให้ด้วยความแบบเอ็นดูเราจริงๆเลย
จริงๆครับเพราะว่าเราก็เคย ลองแบบทดลองว่าเราไปกับเขาเนี่ยเขาจะทำอะไรกับเราหรือเปล่า
ค่ะ
เขาก็ไม่ดูสนใจอะไรเราดูเหมือนรักเราเป็นแบบ
เป็นลูกเป็นหลาน
เป็นลูกเป็นหลานหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่า แต่สิ่งที่เขาปฏิบัติกับเราคือ สุภาพน่ารักเป็นผู้ใหญ่
แต่จะมีอย่างนี้เหมือนพ่อยกแม่ยกอะคุณพุทธคุณผู้ชมที่แบบเวลาเอ็นดูใครสักคนหนึ่งก็อยากจะดูแลแต่มันเป็นความสุขของเขาในมุมนั้นดูแลกันอยู่กี่ปีคะนะช่วง
ครับ อืม
ประมาณ2 ปีกว่า
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้ยังได้คุยกันอยู่ไหมอะ
จริงๆเราห่างหายกันเกือบ10 กว่าปี10 ปีนิดๆ
อืม
อ๋อ
ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วเพราะว่าเขาก็มีครอบมีครัวเหมือนกันด้วยเราก็
อือฮึ
อืม
ไม่รู้ว่ายังไง แต่ก็เหมือนเมื่อประมาณ7 ปีก่อนเขาทักมาอยู่นะ
ค่ะ
ตอนที่เรามีครอบครัวเขาก็แสดงความยินดีกับเราด้วย
อ๋อ
แต่ตอนนี้ก็หายไปเลย
เผื่อเขาดูรายการคุยแซ่บโชว์อยู่อยากบอกอะไรผ่านไหมคะ
ครับ ก็ฝากความคิดถึงนะครับก็ยังไงก็มีโอกาสก็อยากให้มาเจอกันอยู่
ครับ
คุณพูดอะไรทำไมฟ้าผ่าคะเนี่ย ข้างนอกฝนตกหนักมากคุณผู้ชมตกใจเสียงฟ้าผ่า
ไม่ รู้คุณผู้ชมได้ยินไหมนะแต่
เออ
สิ้นคำว่าไม่รู้เป็นยังไงบ้างแต่คิดถึงนะ
แต่ละ
เปรี้ยง
เปี้ยง ลงมาเลย
<laughs> ก็จริงๆก็มีโอกาสก็อยากเจอกันอยู่ครับก็อยากแบบ สอบถามถามคนทำข่าวสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้เจอกันแบบนานมากๆแล้ว
10 ปีแล้วครับ
หลายปีละ
10ปีแล้ว
อืมแสดงว่าตอนนั้นเขาก็ช่วยเราเยอะเนาะ
ครับ
เยอะครับ ถ้าไม่มีเขาก็แย่อยู่เพราะว่าผมก็ช่วงนั้นผมก็ทั้งเลี้ยงดูตัวเองเช่าห้องด้วย
โอ้
แล้วก็เรียนหนังสือแบบทำงานรับจ้างอะไรเงี้ยช่วง
อืม